ครับ สวัสดีครับ แฟนเพจมีกำไร 168 ทุกท่านครับ EP 49 กับ The Money Movement แกะรอยสัญญาณเงินสร้างโอกาสเก็งกำไรให้พอร์ตได้เติบโตนะครับ วันนี้จะไปเร็วๆนะฮะ อยากจะให้ แฟนเพจนะครับทราบถึงลักษณะการเล่นอีกแบบหนึ่งของตลาดในช่วงนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับตลาดเซ็ตที่ข้าม 1,600 นะครับ ข้าม 1,600 จุดได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ สร้างขาขึ้นนะครับอย่างชัดเจนนะฮะ ก็ ในตลาดขาขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าบางท่านนะครับอาจจะเพิ่งซื้อหุ้นนะครับ ก็อยากจะให้รู้ว่าจริงๆแล้วจังหวะการซื้อหุ้นในตลาดตอนนี้ยังคงมีอยู่นะครับ แม้ว่าใครที่พลาดนะครับ การซื้อหุ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวของ โบรกเองตัวนี้นะฮะ ก็มีการซื้อหุ้นในจังหวะที่1นะฮะ อันนี้คือจังหวะ Best Buy 1 และนะฮะ Best Buy 2นะฮะ แล้วก็มีจังหวะนี้ที่ตรงที่สร้างสุญญากาศนี้ก็คือ Best Buy 3 จริงๆแล้วอ่ะ เขามีจังหวะซื้อตั้ง3ครั้งแหละนะ จังหวะเล่นตั้ง3รอบนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเข้ารอบไหนแต่นะครับสำหรับท่านที่ไม่ทันผมมีคลิปนี้ครับ ไปเร็วๆเลย คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่บอกว่า เราสามารถซื้อหุ้นได้ในตอนที่ราคาหุ้นย่อ ลงมานะครับ แตะแนวเบรก โอเคไหมครับ เป็นจังหวะของนักเล่นที่ยังไม่มีของนะครับ ผม เห็นนะครับหุ้น ที่เบรก แนวต้านขึ้นมาได้และเกิดการย่อตัวบ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับตลาดที่ทำภาวะ bullish แบบนี้ ราคาหุ้นที่ข้ามแนวต้านไปได้และมีการย่อลงมานะครับ แตะแนวต้านเดิมนะครับ แตะแนวต้านเดิมแล้วเด้งขึ้นไปได้เนี่ย ผมเรียกโซนนี้ว่า เป็นการ throwback ของราคาหุ้น โอเคไหมครับ นี่ผมจะเรียกโซนนี้ ว่า throwback นะฮะ นี่ครับ โอเคสำหรับ ตัวโบรกเองนะฮะ ตัวโบรกเองผลกำไรของเขาค่อนข้างดีเลยนะครับ อยู่ในกลุ่ม Finance ของตลาด MAI นะฮะ คราวนี้นะจังหวะที่ 3 จังหวะนี้เรามีของหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีของนะครับ ผมแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ยัง ไม่สามารถที่จะซื้อหุ้นได้ในจุด Best Buy นะครับ ช่วงที่ผ่านมา มันมีจังหวะอยู่ในตอนที่ราคาหุ้นย่อ ซึ่งก็มีหลายตัวนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ก็คือ Broke นะครับ การสร้างกรอบของเขาจะสร้างตรงนี้ เมื่อเกิดการ throwback ของราคา นั่นหมายถึงว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่ปฏิเสธนะครับ และไม่มีความเชื่อว่าราคาหุ้นของโบรกจะไปต่อได้ เขาจะขาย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 และขายจนราคาหุ้นของโบรกลงมายืนณจุดจุดหนึ่งในจุดนี้ก็คือ 0.8 บาท นะครับ จาก1บาทมาอยู่ที่ 0.8 บาท อันนี้คือนะครับ เป็นแนวที่นะครับเงินส่วนหนึ่งรับของ โอเคไหมครับ เขายินดีที่จะรับของที่ 0.8 บาท เพราะฉะนั้นจังหวะเล่นนะครับของโบรกตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีของนะฮะซื้อกันตรงนี้เลยนะฮะถ้าเป็นผมมีนะฮะถ้าผมมีคือผมจะเล่นโบรกตอนนี้โอเคไหมครับ เป็นจังหวะ best buy 4นะฮะเป็นจังหวะ best buy 4 ซึ่งก็คงจะเพียงพอแล้วนะครับ โบรกสร้างจุดซื้อมา 3 รอบแล้วแต่ยังไม่มีของสุดท้ายถ้าอยากมีโบรกต้องซื้อตรงนี้โอเคไหมครับ การเล่น breakout นะครับเป็นการเล่นที่ถูกต้องนะฮะเป็นการเล่นที่ถูกต้องที่สุดแล้วการเล่น breakout คือการที่ราคาหุ้นเปลี่ยนจุดหมุนจากแนว sideway นะฮะ ไปสู่ จังหวะที่เป็นขาขึ้นหรือจังหวะที่ราคาหุ้นทำตัวเป็นขาขึ้นเข้าสู่ mark up อย่างเช่นตัวโบรกเป็นต้นนะฮะตอนนี้ราคาหุ้นของเขากำลังจะทำ ฟอร์มตัวเข้าสู่ mark up โดยมีการเปิด gap ทั้งหมด 2 ครั้ง เราเห็นว่าความแข็งแกร่งของเขาก็สูงมากโอเคไหมครับ อันนี้คือการ throwback ของโบรกนะ มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ Green นะฮะผมจะให้ดู Green นะฮะ Green เกิดจุด best buy ที่ 1 ไปแล้วนะอันนี้1นะและจุด best buy ที่ 2 ไปแล้วอันนี้2นะจุด best buy ที่ 3 ไปแล้ว 3 แต่ว่านะฮะ ทุกๆครั้งนะครับที่ราคาหุ้นเกิดการ break out เราจะเห็นแบบนี้นะเป็นภาพที่คุ้นตามากช่วงที่ผ่านมาโอเคไหมฮะ break และย่อและ break และย่อและ break เห็นไหมครับ เขาจะย่อเข้ามาแถวแถวแนวต้านเดิมที่เขาเคยผ่านไปได้นะฮะสุดท้ายก็ย่อตัวลงมา เพราะฉะนั้นนะฮะ ท่านที่ยังไม่มีหุ้นตัวเนี้ยกรีนเนี่ยนะฮะ อยู่ในกลุ่มพลังงาน นะครับก็สามารถที่จะซื้อได้ตอนที่เขาย่อลงมาโอเคไหมครับเกิดการ throwback นะครับ เกิดการ throwback ผมเรียกว่า throwback นะฮะนะครับในหนังสือบางเล่มลักษณะของ throwback อาจจะเป็นแบบนี้นะครับในความหมายนะฮะ throwback ของเขาอาจจะเป็นแบบนี้ก็คือมีการยิงแท่งเขียวขึ้นไป นะครับบ่อยครั้ง อาจจะ2หรือ3แท่งนะฮะและหลังจากนั้น นะครับก็ เกิดนะครับ แท่งแดงลงมานะแท่งนี้แหละฮะที่หนังสือบางเล่มเรียกว่า throwback โอเคไหมฮะแล้วก็ throwback แต่สำหรับนะครับสำหรับผมนะความเข้าใจคำว่า throwback ของผมคือตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะโซนนี้เลยเนี่ยโซนเนี้ย เนี่ยครับ โซนนี้ก็คือ throwback นะฮะ throwback และมีการนะฮะ จุดเข้าซื้อที่สำคัญก็คือตรงนี้โอเคไหมครับเป็นจุดนี้ อนาคตของกรีนนะฮะเราก็พอจะเดาได้แหละนะเดาได้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรนะฮะ ก็หลังจากนั้นเขาก็น่าจะย่อลงมา แตะแนว ต้านเดิมที่เขาเคยผ่านไปได้แนวนี้ จุดซื้อก็คืออยู่ตรงนี้โอเคไหมครับ อันนี้คือจุดซื้อนะครับของกรีนนะฮะ อีกตัวหนึ่งครับ สบายนะสบาย สบายอาจจะไม่มีการ throwback นะครับสบายนี่เป็นการเคลื่อนไหวของราคาเคลื่อนที่ของราคาที่สวยงามมากจริงๆนะฮะจุดซื้อที่ 1 ผ่านไปแล้ว จุดซื้อที่ 2 3นะฮะหลังจากนั้นก็มีการเบรกและลงมาแล้วก็ลงมาแล้วก็เนี่ยคือเขาไม่ได้ย่อลึกนะเขาไม่ได้ย่อลึกทำให้คนที่มีของที่จุด 1 2 3เนี่ยสบายเลยนะฮะ นะหุ้นบางตัวก็ throwback ลงมาไม่โดนแนวต้านเดิมนะครับ throwback แล้วก็หลังจากเบรกได้สร้างกรอบนะอย่างเช่นตัวนี้ เบรกได้ นะเบรกได้สร้างกรอบ เบรกได้อีกสร้างกรอบ เบรกได้อีกเดี๋ยวสักพักก็สร้างกรอบนะครับเราก็พอจะรู้แล้วว่าราคาหุ้นของสบายก็ไปต่อได้อีกเนี่ย เป็นพฤติกรรมของผู้เล่นที่ไม่อยากจะขายของนะฮะสำหรับสบายนะฮะเพราะว่าทุกๆครั้งที่เขาขายเนี่ยเขาไม่ได้ขายลึก เห็นไหมครับอย่างเช่นตรงเนี้ย เนี่ยไม่ได้ขายลึกเลยนะฮะในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้ขายลึก นะครับ ก็พอไม่ได้ขาย supply ไม่ทำงานเนี่ยก็จะมีแต่ demand เข้าไปดันราคาหุ้น นะครับซึ่งก็เห็นราคาหุ้นเคลื่อนที่ไปอย่างสวยงามนะครับ ผมไม่มีตัวนี้นะเสียใจนะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะ JWD นะครับอยู่ในกลุ่ม Transportation กำไรก็140 ล้านบาทนะฮะ จะให้ดูแนวจุดซื้อที่1นะครับจุดซื้อที่1ผ่านไปแล้วนะจุดซื้อที่2นะครับ อันนี้1อันนี้2นะฮะและหลังจากนั้นราคาหุ้นก็เกิดการ ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อนะฮะเห็นไหมครับย่อลงมาที่แนวเนี้ย นะ ย่อลงมาที่แล้วก็ตรงเนี้ยย่อลงมาที่แนวเนี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ย นะเป็นพฤติกรรมของคนขายนะเป็นพฤติกรรมของคนขายซึ่งตรงนี้ก็คือ throwback นั่นเอง นะฮะ จังหวะที่จะซื้อนะฮะ ช่วงนี้นะฮะสำหรับท่านที่ไม่ทันเท่านั้นนะครับ คนที่ซื้อที่1กับ2เนี่ย ปล่อยไปเลยฮะลอยลมไปละซื้อที่ pivot buy point ถูกต้องแล้วนะแต่สำหรับท่านที่ยังช้าอยู่หรือมือยังไม่ไวหรือรออะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะตอนนี้ซื้อได้ที่ตรง throwback โอเคไหมครับ ซื้อได้ที่นี่นะฮะที่นี่ นะครับซื้อ โอเค ถ้าอยากมีนะฮะส่วนผมมีแล้วผมมีตั้งนานแล้วแล้วมีเต็มยังเต็มพอร์ตเหมือนเดิมนะครับคลิปไหนคลิปไหนก็จะเห็นว่าผมก็ 100% พอร์ตอยู่แบบนี้ ตั้งนานแล้วนะฮะ โอเคตัวสุดท้ายนะไปไวๆ TOA อันนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่นะครับเขาหลุด จาก จะบอกว่าสภาวะแนวโน้มขาลงไปแล้วและ มีแท่งนัยสำคัญคือแท่งนี้ผมบอกน้องท่านหนึ่งนะฮะ อันนี้คือเปลี่ยนเทรน ผมบอกน้องท่านหนึ่ง ที่ ที่สนิทกันนะครับผมบอกว่าซื้อตรงนี้แหละนะซื้อตรงนี้แหละ นะครับแล้วก็ซื้อตรงนี้ นะ ซื้อได้ซื้อเพิ่มนะอันนี้ซื้อ1ซื้อ2นะแล้วเขาก็ซื้อเพิ่มพอซื้อเพิ่มเขาก็ได้กำไรเห็นไหมฮะ พอได้กำไรก็จะเจอแบบนี้แหละครับ พอซื้อเพิ่มปุ๊บก็จะเจอการเบรกแต่นะฮะที่จะสื่อก็คือว่า เบรก ย่อเบรกย่อเบรกย่อเห็นไหมครับย่อลงมาที่แนวเบรก เนี่ย ย่อลงมาที่แนวเบรกนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ แต่นะครับเราจะเห็นว่าเขายก low ขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมเนี่ยยก low ขึ้นไป3รอบแล้วนะครับ ยก low ขึ้นไป3รอบแล้วสำหรับ TOA นะก็ เป็น pattern ของหุ้นนะครับที่ อยากจะเติบโตแล้วนะครับเพราะคนอื่นๆเขาก็โตกันไปหมดแล้วแต่การโตจะโดนสกัดกั้นด้วยการขายเนี่ยฮะ ตรงนี้เสมอนะฮะ throwback นะครับเสมอนะครับเป็นการขายเพื่อที่จะ รับกำไรนะครับจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีความเชื่อว่า TOA นะครับจะสามารถขึ้นไปได้เราจึงเห็นว่ามีการขายและมีการรับนะครับขายจาก supply และรับด้วย demand ตลอดทางนะครับสร้างเป็นขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คนที่ทิ้งของนะหรือคนที่ปล่อย TOA หลุดมือไปนะครับ ก็อาจจะเป็นการ เล่นอีกรอบหนึ่งนะในตอนที่ราคาหุ้นย่อลงมาแบบนี้แหละครับ เขาอาจจะ buy ซื้อตรงนี้แล้วก็รอไปขายที่ ตรงที่เขาเด้งขึ้นไปนะซื้อ ขออภัยฮะ โอเค นี่ซื้อ ขายซื้อขายซื้อขายแบบนี้นะฮะ อันนี้เรียก channel trade นะฮะซื้อตอนย่อแล้วไปขาย ตอน ที่เขาโดน แนวต้านนะครับของ channel trade นะฮะ อย่างนี้ก็ได้กำไรเหมือนกันแต่ก็ต้องเข้าออกบ่อยหน่อยนะซึ่งไม่ใช่สไตล์ของมีกำไร168นะฮะโอเค ก็ให้ดูกันเท่านี้นะครับสำหรับคลิป EP 49 นะฮะ เอาไว้เจอกัน EP ที่50นะครับโอ้โห50 EP แล้วนะฮะ EP หน้าจะเป็นอย่างไรจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ